สวัสดีค่ะ สวัสดี FC บอสบิ๊ก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC ค่ายโตเกียวมิวสิกทุกคนทุกท่านนะคะ บอสบิ๊กไปเที่ยวเมืองจีนครั้งนี้ มื้อแรกที่เพิ่นนั่งเครื่องบินเพิ่นก็ไลฟ์สดจ้ะว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดจมูกเนาะนะคะ คุณลูกแก้วก็ไปค่ะพี่น้อง ก็ไปเจอกันอยู่พุ้นเซอร์ไพรส์นะคะ แต่คุณลูกแก้วนั่นเพิ่นไปจีนดู๋อยู่แล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีเวียกการอยู่จีนนะคะ เพราะว่าอิหยัง ธุรกิจเพิ่นหลายค่ะ เพิ่นก็บินจีนบ่อย เพิ่นพาลูกน้องเพิ่นไปเที่ยวจีนดู๋ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เพิ่นก็ไปช็อปหลุยส์วิตตองที่เมืองจีนด้วยนะคะ กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นัตตี้เลขาบาส แม่แซม บ่าวนอนนานะคะ ก็พากันไป บอสบิ๊กเพิ่นก็ว่าเที่ยวสบายดากค่ะ งานยกเลิกแต่กะเป็นโอกาสดีที่ได้พักนะคะ ได้เที่ยวจั่งซี้นะ พาลูกน้องเที่ยว เพิ่นก็สั่งเมนูพิเศษให้ลูกน้องกินเลยนะคะ มันก็จะมีเมนูนกพิราบนะ บอสบิ๊กเพิ่นว่ากินเลยจ้ะ สั่งกินเลยจ้ะ อาหารจานละ 4,000 บอสก็สั่งให้กินนะ เพิ่นว่ากินเลย บ่ต้องขี้ถี่นะคะ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ คือเพิ่นก็เปย์ลูกน้องเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นัตตี้นั่งเครื่องบินไปก็ได้นั่ง Business Class BC นะคะ ก็พาไปส่องแฟชั่นเมืองนอกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ คือเสื้อผ้าหน้าผมอะไร แม่แซมก็จัดให้ในการแต่งหน้านะคะ เสื้อผ้าก็คอสตูมแม่แซมนั่นนะคะ จัดให้ค่ะ ในการไปเที่ยวเมืองนอกนะคะ พี่น้องค่ะ เสื้อหนัง เสื้อสูท เสื้ออะไรต่างๆ เรียกได้ว่าแฟชั่นทันสมัยค่ะ เพิ่นก็ไปถ่ายรูปหม่องจุดที่เขาฮิตฮอตนะคะ ที่เมืองจีนน่ะนะคะ เซี่ยงไฮ้นะคะทุกคน ลูกน้องเพิ่นก็ดีใจค่ะ ได้ไปเที่ยว แม่แซมนั่นไปครั้งแรกนะคะทุกคนค่ะ แม่แซมอ่ะเซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์บ่าวนอนนาด้วย คือจั่งว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเซอร์ไพรส์บ่าวนอนนา คือจั่งมันเป็นวันเกิดบ่าวนอนนานำเด้พี่น้องเด้ ก่อนหน้านี้นะคะ นัตตี้ก็ได้ไปหลายประเทศแล้วล่ะค่ะ นัตตี้เพื่อนรักบอสบิ๊กนะคะ แล้วก็เลขาบาสก็ไป ก็แต่งตัวแบบว่าพากันแต่งตัวดูดีหล่อนะคะ แต่คุณลูกแก้วนี่ โอ้โห สวยมากเลยนะคะทุกคน สวยไฮโซมากเลย ใส่เสื้อสูทปราด้าเลยนะคะ แพงเด้นั่นพี่น้อง เสื้อสูทปราด้านั่นนะคะ หลายหมื่นเด้ค่ะ คุณลูกแก้วใส่แบรนด์เนมเต็มตัว ใส่แบรนด์เนมทั้งตัวเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีประเด็นดราม่าออกมานะคะ เรื่องอะไรอีก ใกล้แล้วค่ะพี่น้อง ใกล้จะถึงวันที่ 30 มกราคมแล้วค่ะ อีกจักมื้อนะคะ อีก 3 วันเองค่ะ รอฟังข่าวดีข่าวเด่นข่าวใหญ่นะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป แล้วคดีหมิ่นประมาท 5 ล้านนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าถ้าเพิ่นชนะน่ะ เพิ่นจะพาลูกสมุนพาลูกน้องเพิ่นมาเที่ยวให้เบิดเลยค่ะ เงินนะคะบ่เก็บไว้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณ FC มากๆ เลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่เพจ MADAM เจี๊ยบนะคะ ไปเสือกไปเผือกเรื่องราวของชาวบ้านก่อนเด้อค่ะ ตอนนี้แม่ใหญ่กะไปเที่ยวมัลดีฟส์เด้อค่ะ แต่งงานใหม่ก็ไปฮันนีมูนค่ะ แต่เพิ่นก็มีแพลนก่อนหน้านี้แล้วแหละนะคะ โอ้โห ก็ลงรูปลงคลิปกันรัวๆ เลยค่ะ เพิ่นว่าขาดบ่ได้ต้องนั่งที่นั่งข้างๆ กันว่าซานพี่น้อง เหมือนตอนไปยุโรปว่าซาน FC ก็เลยว่า เอ้า ตอนไปยุโรปทำไมว่าไปเซอร์ไพรส์กันว่าซาน จริงๆ แล้วก็คือไปพร้อมกันนั่นแหละจ้า FC ก็พากันขำหัวเราะเด้พี่น้องเด้ค่ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีก่อนนะคะ บ๊ายบาย